โซเชียลแสนสนุกมีความสุขไปกับงานครับ คลาสนี้ครับผมสอนให้กับมนุษย์เงินเดือน หรือแม้กระทั่งข้าราชการครับ เราใช้ตัวโซเชียลให้มีความสนุกได้ยังไง ใช้โซเชียลต่อยอดกับงานได้ยังไงครับ คลาสนี้ครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอ ในการที่จะบอกว่างานของเราเนี่ยทำอะไร ส่งต่องานไปให้เพื่อนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ส่งต่อแบบนี้ครับมันจะเกิดความสนุกสนานครับ เรียนรู้เวิร์กช็อปการทำคลิปวิดีโอ และมีการต่อยอดครับนำคลิปวิดีโอเหล่านี้ครับไปทำนะในช่องทางโซเชียลครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ดีนะในส่วนของที่เป็นตัว TikTok ก็ดีนะตัว Reel นะครับตัว ไอ จี หรือแม้กระทั่งตัว YouTube นะครับ
ทำคอนเทนต์ตามกระแสด้วย มันมีอะไรที่เป็นกระแสเราก็โดดเข้าไปได้นะครับในเรื่องที่เราทำขนาดนะครับตัว TikTok นะครับต้องให้เหมาะสมนะครับเป็นแนวตั้งนะเมื่อกี้มีแนวนอนมาเนาะนะครับก็ไม่ได้ผิดนะไม่ได้ผิดเพราะผมก็ไม่ได้กำหนดโจทย์ว่ามันต้องเป็นแนวตั้ง แต่ถ้าจะไปบน TikTok นะแนวตั้งมันก็จะดีกว่านะครับในก็ในเรื่องของการ ทำคลิปนะนะครับที่มีมีความสั้นกระชับนะครับ หนึ่งถึงสาม นาทีควรใส่แฮชแท็กคำว่าแฮชแท็กคืออะไรแฮชแท็กคือตัว sharp ที่พูดถึงประเด็นนั้นๆนะครับประเด็นที่เป็นกระแสแล้วก็ถ้ากรณีที่เป็นของพวกเรานะครับอาจต้องบอกว่าใส่สถานทานุบาลสาขา blah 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 ว่ากันไปนะครับสามารถทำได้นะครับ
การใช้ตัวโซเชียลไม่ใช่ใช้เฉพาะในเรื่องของการที่จะพูดคุยกันธรรมดา หรือบางคนบางท่านเอาไปใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจครับมนุษย์เงินเดือนครับสามารถใช้โซเชียลให้มีความสุขและก็สนุกไปกับงานได้ครับ